สวัสดีครับ ยี่สิบเก้า พฤษภา <laughs> เราไม่ได้เจอกันนานมาก ลุงไม่สบายใช่เดือนหนึ่งเต็มๆ ตอนนี้ก็ ค่อยๆดีขึ้นละ ก็เลยมาดูเหตุการณ์ในตลาดแล้วมาคุยกับพวกเราสักหน่อย ว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างตอนนี้ เรามาดูข่าว ช่วงนี้ไม่มีอะไรก็มีแต่ <coughs> ลูน่า ตก <laughs> แล้วคนฆ่าตัวตายกันอะไรต่างๆนานานะฮะ ก็มีแต่ข่าวร้ายๆในตลาด ก็อยากจะมาดูว่า เอ๊ะ แล้วมัน มันเป็นยังไงเนี่ย สิ่งสิ่งเหล่านี้ทำไมมันถึงเป็น เป็น เป็นอย่างนี้อ่ะนะทำไมมันถึงไม่มีการป้องกันหรืออะไรอะไรกัน ให้เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่แรกนะฮะ ลุงก็จะมาดูชาร์ตหน่อยนะ อันนี้ก็เป็น บิตคอยใช่ไหม เดี๋ยวนะ capture อันนี้ อ่า ผิดอันตอนนี้ โอเค กำลังหัดใช้อยู่ครับ ว่าใช้ต้องยังไง เรามาดูซิว่าลูน่ามันเป็นยังไง มันถึงได้เสียหายขนาดหนาดูเอา นี่กันนะ L U N A ลูน่า นะ กับ ยู เอส ดี ที นะ อ่า มันออกเป็นอย่างนี้ <coughs> โทษที ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรครับเหมือนปกติ นะฮะ ลุงก็ยังยืนยันนะ ว่าถ้าเรามีระบบนะ มันก็ไม่ขาดทุนอ่ะ ก็ปกติ ไม่เห็นมีอะไรต้อง ต้อง ต้องวุ่นวาย ต้องฆ่าตัวตาย ต้องอะไรกับเขาเลย เรามาดูลูน่าแต่เริ่มต้นมีอะไรเนี่ย ขยายดูสิตรงนี้ เนี่ยเริ่มต้น เห็นไหม เข้าตลาด เนี่ยเริ่มต้นเข้าตลาด นะ เข้าตลาดมาปั๊บเราก็เริ่มซื้อที่เขียวเนี่ย เห็นไหม ก็ตามตามเขียวแดงธรรมดาเนี่ยแหละไม่มีอะไร เนี่ยซื้อที่ตรงนี้ เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน นะ แล้วไง แล้วก็ไปขาย ที่แดง เนี่ย อันนี้เป็นสีแดง เห็นไหมฮะ มันก็กำไรมหาศาลนะ นะ อันนี้กำไรเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดสอง ไปขายที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก เข้าไป แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เนี่ยดูสิ มันก็เป็นตามเรื่องของมันนะนะฮะ มันก็กำไรไปเรื่อย พอมันแดงแล้วเราก็ไม่เล่น พอเขียวก็เล่นใหม่ตรงนี้เห็นไหม เขียวเล่นใหม่ พอแดงตรงนี้ก็ stop out นะขยายสิ อันนี้ พอเขียวเราเข้าใหม่ตรงนี้ สีเขียวเข้าซื้อใหม่ เห็นไหมฮะ แล้วพอแดงอันนี้ก็ขายใหม่ ตกลงนี้ขาดทุน ขาดทุนนิดเดียวเห็นไหมขาดทุนนิดเดียว ก็โอเคฮะกำไรที่ต้องเยอะแยะขาดทุนอันนี้ก็ เรื่องเล็กมาก ก็ทำตามระบบไปอย่างนี้เรื่อยๆนะไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วเราก็ขยายนี่ต่อเนี่ยมันแดงมาเห็นไหมก็ไม่ต้องทำอะไร จนกระทั่งมันเขียวตรงนี้เราก็ซื้อเนี่ย ทำตามระบบไปซื้อ ซื้อเสร็จแล้วมันไงมันแดงใหม่ ก็ stop ไปตรงนี้ขาดทุน นิดเดียว แล้วเสร็จแล้วมันเขียวใหม่ก็ซื้ออีกพอมันเขียวแล้วก็ซื้ออีก เห็นไหมฮะ คราวนี้ไปขายที่แดงนี่ นะ โอ้โหกำไรดีมากมหาศาลเลยเห็นไหม มหาศาลเลย พอขายเสร็จแล้วมันก็ หลอกให้เราซื้อใหม่ทันทีเลย ช่างมัน หลอกก็หลอกก็ซื้อไป เสียเงินก็บ้างไม่เป็นไรเลย อ่ะแล้วไปขายตรงนี้ ขาดทุนนิดนึง นิดเดียวเราซื้อที่ตรงนี้เห็นไหมหายตรงนี้ ขายลงนี้ระดับเดียวกันนั่นแหละก็นับว่าเสมอตัว นะครับเสร็จแล้วก็มาเขียวใหม่ ตรงนี้ แล้วเราก็ไปขายที่แดง นี่นะ กำไรอีกแล้ว ชัดๆนะกำไรอีกแล้วแล้วเสร็จแล้วเป็นไงก็มาโดนเขาหลอกให้ซื้อตรงนี้ เรื่องการโดนหลอกที่ประจำนะไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยให้เขาหลอกไปก็เสียเงินไปเนี่ยซื้อตรงนี้ขายตรงนี้เสียเงินเยอะด้วย ก็เสียไปมันจำเป็นต้องเสียตามสัญญาณน่ะเสียไปรอเขียวก็ซื้อใหม่เท่านั้นเองง่ายๆเนี่ยเอามาลงมาลงมาลงมาอ้าว มาเขียวตรงนี้ก็มาซื้อตรงนี้ใหม่ นะพอซื้อใหม่ก็ไปขายที่แดง เนี่ยตรงนี้ กำไรละ ถ้ามีระเบียบนะฮะแค่นี้มันก็อยู่ได้ละ แล้วลูน่ามันก็ทำกำไรเราเรื่อยๆเป็นเหรียญในฝัน ไปขาดทุนตรงไหนมันไม่เห็นมีชุด ลู่ทางให้ขาดทุนได้เลยพอขายตรงนี้ออกไปเป็นไงมันแดงเถือกเลยเนี่ยลงมาเนี่ย คนฆ่าตัวตายกันเป็นแถวนะ เราเฉยเห็นไหมเราขายแต่ตรงนี้ ขายตั้งแต่เก้าสิบกว่า ลงมาเหลือตรงนี้อ่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรน่าเศร้าเสียใจเลยจนทุกวันนี้เห็นไหมว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการยืนยันนะ ว่าถ้ารักษาถ้าเข้าใจในระบบ รักษาระเบียบวินัยได้ นะครับ มันยังไงอ่ะมันไม่มีทางขาดทุนเลยก็ลงมาที่ถึงนี่ เห็นนะ แล้วอะไรกันนักกันหนา ขาดทุนลูน่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ยดูภาพใหญ่ใช่ไหม นะ ขาดทุนอะไรกันนักหนา ก็ขึ้นในกำไรทั้งนั้นเลย พอมันแดงปั๊บอันนี้ก็ขาย มันก็ลงมาก็โอเคจบ ถ้ามันลงต่อล่ะ สมมุตินะ มันลงต่อไปเป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนี่ก็เราขายแล้วจะไปเดือดร้อนอะไรล่ะ เห็นไหมไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลยทั้งสิ้น สรุปนะครับ มีความรู้ มีระเบียบวินัยทำตามระบบให้ได้ ยังไงมันก็ไม่เจ๊ง นะ เล่นอะไรก็เล่นกันไปเถอะได้ทุกเหรียญนั่นแหละ อะดูเหรียญยอดนิยมของคนไทยใหม่สิ เหรียญ เหรียญอะไร เหรียญขอบคุณครับใช่ไหม เค ยู บี เค ยู บี แล้วก็อะไรเป็น ที เอช บี เหรอ นะ ใช่ไหมเป็นไทยบาท อ่ะ เป็นอย่างเงี้ย มันขึ้นจากเท่าไหร่ ขึ้นจาก อ่า สิบ สิบบาท ปื๊ดไปเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็เหมือนในลูน่าเมื่อกี้นี้ก็ได้กำไรเป็น โอ้โห เขียวแดง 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 กำไรจนไม่รู้จะพูดยังไงอีกแล้วเนี่ย กำไรจนเละเทะแหละ พอมาถึงตรงนี้มันเริ่มแดง เห็นไหม เนี่ย มันเริ่มแดง ตื้อ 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 แดงตรงนี้ ก็ขาย จบ ใส่เส้นสีแดงเอาไว้ นะครับ เอา ชัดๆหน่อย สีแดง เนี่ย ดูภาพรวม เนี่ย กินกำไรมาตลอดนะ มาขายเอาแดงตรงนี้ ไม่มีอะไรต้องบ่นเลยครับ กำไรนับไม่ถ้วนเลยครับ เอาตรงที่สิบบาท ขายขนาดต่ำแล้วนะ ที่สามร้อยแปดสิบ มันก็เท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเปอร์เซ็นต์ นับไม่ถูกอะ เห็นไหม คับคอย ที่เป็นที่บาทก็กำไร พอกำไรเสร็จแล้วเราออกแดงเนี่ย ก็รอเขียวเข้าใหม่ เท่านั้นเอง มันไม่เขียวก็ไม่เข้า นะครับ จน จนถึงตรงนี้เขียวเนี่ย เขียวเข้าใหม่ เข้าใหม่ปั๊บ แดงออกมาอีกที ตรงนี้ขาดทุน นิดเดียว ตกลงออกแล้ว ตรงนี้ ออก ออกแล้วไงมันลงต่อ จุดที่เราออกมันเท่าไหร่เนี่ย มันสองร้อยเจ็ดสิบ มันลงต่อมาวันนี้มันเหลือแปดสิบ เดือดร้อนกันจะเป็นจะตาย เราเดือดร้อนไหม ไม่มีเดือดร้อนเลยครับ เขียวเมื่อไหร่ ซื้ออีกเอากำไรอีก ง่ายดีไหมฮะ ระบบนี้ง่ายดีไหม นะ อย่าลืมนะครับ Action Zone เขียวแดงเป็นระบบที่ง่ายที่สุด จริงๆในกำไรน้อยที่สุดนะเพียงแต่เราเอามาให้ดูว่าแค่ง่ายๆอย่างเนี้ย ก็อยู่รอดแล้ว เอาตัวรอดแล้ว นะ งั้นก็เตือนทุกคนว่ามันเป็นวิชาวิชาชีพ ใช้ทำมาหากิน ต้องศึกษาต้องเรียน ศึกษาเสร็จแล้วก็ทำตามระบบที่เรียนมาที่ศึกษามาให้ได้ คำว่าขาดทุนไม่มีหรอกครับ ไม่ได้เห็นหรอกครับ ทุกตัวได้ได้กำไรกันหมดอ่ะ อันนี้ก็ ลุงฝากเอาไว้ นะฮะฝากเอาไว้ว่าเออ เอาง่ายๆอย่างเนี้ยลองค่อยๆดัดแปลงนิสัยของเราสินะทำตามระบบให้ได้ เลิกขาดทุนกันสักที สวัสดีครับ